สวัสดีจ้าทุกคนมาเจอกันกับป้าโบเอสโคลานั่นเองนะจ๊ะวันนี้ป้าบอกเลยว่าไปยังไง <laughs> ป้าเลิกใช้โบท็อกแล้วแล้วก็ไปเปลี่ยนหน้าเป็นขนมปังน่ากลัวมากทุกคนยังไงก็คือป้าโบคนดีคนเดิมนะจ๊ะที่สำคัญที่สุดอย่าลืมเลยเจอป้าเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะกดไลค์กด Subscribe กันไว้กดติดตามไว้เนาะจะได้ไม่พลาดนะทุกคลิปสนุกๆแบบนี้จ้ะวันนี้มาดูกันกับเกมนี้นะจ๊ะ Wild Bandito นั่นเองซึ่งเกมนี้เนี่ยป้าเคยเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะซึ่งวันนี้นะกำไรตัวทุนของป้าเนี่ยมีอยู่ที่ 204,000 บาทก็เอาง่ายๆว่าเดี๋ยวเคลียร์เศษเลยเล่น 4,000 บาทนี่แหละ ก็เอาซักกี่เท่าไหร่ดี80หมุนต่อไปพอ80หมุน80 บาท50หมุนอะไร80หมุนวะเนี่ย80 บาท50หมุน ไปกันง่ายๆแบบนี้เกมนี้เขาจะค่อนข้างเร็วแล้วเพลงเขาก็จะมีความแบบเป็นไงว้าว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 วุ่นวายอะไรกันนิดหน่อยเดี๋ยวนะอย่าว่าไปป้าเจอ scatter ใช่ไหม ทุกคนมันไวมากๆโอ้ยตายแล้วป้าปุ๊บปิ๊มมันดีงามมากเลยจ้า ยังไงล่ะ มาเลย แม่ เฮ้ เฮ้เฮ้ไปไป ได้ พอเข้า scatter แล้วมันก็ดีจ้ะโอ้ยนี่มันแตกเร็วแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่คือยังแตกอยู่เลยนะเนี่ย อันนี้คือ spin แรกของป้าเนี่ยโอ้โหมาแล้ว big win มันรถ มันดีอย่างนี้นี่เองฮ่อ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  มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ mega win มาเลยค่ะ เป็นไง มันดีมันงามอ่ะแล้ว super mega win มาแล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียวก็คือมาแล้วจ้า อ่ะต่อเลยค่ะเจ้าคุณลุนช่องจุดเทียนเลยมาต่อได้เลยจ้ะ ทำไมรอบแรกหมุนได้เยอะรอบหลังเธอถึงได้เงียบอย่าเงียบใส่ฉันไวมาแล้วดีงามมะ ไปเลยจ้ะแล้วก็ด้านบนนะจ๊ะเขามีความคูณให้เยอะแยะมากมายตอนนี้คือคูณ10ไปแล้วเจ้าพระคุณ big win ต่อ 2,001อ่ะไปอีกสิจ้าไปอีกสิจ้าไหนลองหมุนต่อสิ คือถ้าสมมติว่าเขาหมุนไปเห็นปะด้านบนหัวกะโหลกอันนู้นอ่ะเขาก็จะมีความแบบหมุนหมุนหมุนไปอีกมันก็คือรถมาก เนี่ยคูณ12ไปแล้วแม่ มา scatter ใน scatter ไหม จิ้วจิ้วเร็ว มันดีมาก ก็คือเกมเนี้ยเอาจริงๆถ้าเข้า scatter แล้วป้าว่าโอเคเลยนะ ป้าว่าโอเคเลยแล้วอันเนี้ยคือเราเข้า scatter ไวมากอะแล้วดูดิอันนี้คือ last free spin ของป้านะน้องยังไม่หยุดแตกต่อเลยจ้าความแตกต่อของน้องคือดีงามมาก เนี่ยแตกต่อไม่หยุด ไปอีกเอา ไม่น่าทักเลยน้องหยุดเลยไหม ถ้าไม่ทักน้องก็แตกต่อไม่หยุดเลยนะ มันลดอะไรขนาดนี้ป้าตาโตเลยอ่ะ mega win มาแล้ว โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเราต้องเต้นไปตามเพลงเราดึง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  มันอะไรขนาดนั้น มา super mega win และโอ้โห อ่ะ ทุกคนมาดู 8,000 เอาอะไรมาน้อย เอาอะไรมาน้อยจ้าทุกคนจ๋ารถมาอ่ะ12 free spin ของป้า total win นั้นได้มาเลย15,000แม่ เอาอย่างนี้ ป้าบอกเลยอ่ะรีบเก็บไว้ก่อนรีบเก็บไว้ก่อน ป้าบอกเลยนะจ๊ะว่าตอนแรกเนี่ยป้าเริ่มต้นอยู่ที่ 24,000 บาทเอ้ย204,000 บาท ตอนนี้คือป้าได้กำไรมา14,000เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพอนะจ๊ะทุกคน เราต้องหยุดเถิดอานนท์นะ เอาเราได้กำไรเยอะแยะแล้วก็พอได้เลย และที่สำคัญนะจ๊ะใครที่บอกเลยจ้ะว่าไม่อยากพลาดคลิปที่แบบแตกหนักแตกเยอะอะไรแบบนี้นะ ก็ติดตามกันไว้กับช่องของป้าโบเอสโคล่านั่นเอง และเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ